ส่งการบ้านผลการปฏิบัติ เรื่อง ความสงสัยเกิดจากคิด สวัสดีค่ะ ขอเรียนสอบถามสภาวะนะคะ การที่เราเห็น หรือรู้สึกว่ามีกงจักรหมุนอยู่กลางอก ซึ่งในขณะที่เห็นนั้นได้แค่รู้ค่ะ แต่สงสัยค่ะว่า นอกจากจะให้รู้ สักว่ารู้ เห็น สักว่าเห็นแล้ว สิ่งที่เห็นนี้บ่งบอกในสิ่งสมมุติอย่างไรได้บ้างคะ ขอบพระคุณค่ะ วิมุตติธรรม สาธุค่ะ สิ่งที่เรารับรู้ด้วยการเห็นจากนิมิตต่างๆที่ปรากฏในจิตนั้น เป็นเพียงอาการของจิตที่แสดงออกถึงสิ่งที่จิตกำลังพิจารณา หรือสิ่งที่จิตคุ้นชินเท่านั้น เราเพียงทำหน้าที่เป็นผู้ดูผู้รู้ไปตามสิ่งที่ปรากฏด้วยความมีสติ คือไม่เผลอไปให้ค่าเป็นยินดียินร้าย หรือเกิดความคิดสงสัยในภาพที่ปรากฏ นั่นจึงจะเป็นสักว่ารู้ สักว่าเห็นอย่างแท้จริง เพราะทุกสิ่งล้วนมีความเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย นั่นคือมีเหตุก็เกิด หมดเหตุก็ดับ แม้แต่ความเป็นเราก็เช่นกัน ดังนั้นควรแล้วหรือที่เราจะหลงยึดมั่นถือมั่น ให้เป็นเหตุแห่งทุกข์ต่อไปอีก ขอโมทนาบุญในธรรมทานนี้ด้วยนะคะ